สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่เกม Plants versus. Zombies ทู Mod Reflourished นะครับผม คือผมไปเล่นใหม่มานะครับ สังเกตว่าตังค์ผมเนี่ยคือ หมื่นแปดพัน นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าเพชรก็คือมันไม่เท่ากับรอบที่แล้วนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะ อย่างน้อยเราก็มีตังค์ไปตั้งตัวนะครับ คือผมพยายามลองที่จะเล่นโดยที่เราไม่ใช้ โดยที่ไม่ใช้ตังค์ซื้อพวกไอ ซื้อพวกไอพลังพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมันก็ทำได้นะ ก็คือ อี พี แล้วผมโง่เองนะทุกคนอย่าไป อย่าไป อย่าไปจำนะครับ อันนี้คือสมการใหม่ที่ผมค้นพบนะครับ เป็นมิติโลกคู่ขนานแล้วกันนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ด่านโจรสลัดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ผมเล่นไปตาหนึ่งนะครับ ได้ข้าวโพดมานะครับ ความจริงผมก็แอบเอาข้าวโพดไปผ่านด่านอียิปต์มาแหละ อ่ะ นี่นะ ผม ผมดองเซน เซน power ไว้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะถึกขึ้นแค่ไหนนะครับ อืม ส่วนคนที่แบบว่าเล่น เล่นด่าน ยี่สิบเจ็ด พวก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไม่ผ่านนะครับ ของด่านอียิปต์เพื่อเอาสโนพีอ่ะ พยายามลองเล่นเล่นดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปใช้ตังค์ซื้อพวก power พลังเสริมมา มาสู้นะครับ เออ มัน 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 มันมีทางผ่านได้อยู่นะครับ ถ้า ถ้าไม่ผ่านก็ไปเล่นโจรสลัด ด่าน ด่านแบบ ด่านสักด่านก่อน แล้วก็ค่อยแบบเอา เอา เอาพืชเนี่ยมาผ่านนะครับ มัน มันผ่านได้ครับ มัน มันมีทางผ่านของมันอยู่ <laughs> นี่ ผมเอาทานตะวันมาไว้แบบหน้าหน้าเลยแล้วกันนะ เห็นมันถึกดี อยากรู้มันถึกแค่ไหนนะครับ เขาบอกว่าความถึกเพิ่มขึ้นสามเท่านะ ไหนดูดิ มันถึกขึ้นแค่ไหนกันเชียวนะ อืม ก็ ก็ถึกขึ้นมา <laughs> ถึกขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่าใคร ใครมันจะไปบ้าเอาทานตะวันไปแทงวะ ไอ้เหี้ยกูทำเลย ไหนๆเราก็ทำมาขนาดนี้นะ แล้วก็เอาทานตะวันไปข้างหน้าเลยแล้วกัน โอเค เหมือนผมรู้สึกว่าไอ้ Snow Pea อ่ะมันมันจะมีนัดที่เป็นยิงเป็น critical เลยนะครับมันเห็นไหมเนี่ยมันจะยิงแบบอย่างเงี้ยเม็ดเม็ดมันจะดูใหญ่และเร็วกว่าเดิมนะ รอรอมัน เห็นไหม แล้วพอยิงยิงโดนปุ๊บมันก็จะแบบว่าเหมือนเป็น เอ โอ อี ด้วยนะทุกคน ถือว่าเจ๋งเป้งใช้ได้นะ โอเค อืม ตัวดีนะ Snow Pea เนี่ยควรควรปลดล็อกมาให้ได้นะ จริงๆผมผมเชียร์ให้ทุกคนแบบว่า ไปหามาหามาใช้ในใน mod นี้นี่คือแบบมันมันเก่งมากนะเก่งจริง โอเค มาดูที่มินิเกม Day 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 สามนะว่าจะมีมินิเกมให้เล่นนะ ก็คือยิง coconut cannon ด่านนี้ผมว่ามันก็เป็นด่านฟาร์มตังที่ดีเหมือนกันนะ โอ้ผมผมรีบยิงไปว่ะ เออสี่ combo ไป รอจังหวะนะ รอจังหวะดีๆ โอ้ชิต อุ้ย โอ้โห ไม่คุ้มเลย ดอกเมื่อกี้ อ้าว โอ้โห ผมเล็งข้างหลัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม หกตัวนะ คุ้มๆนะทุกคน พยายาม พยายามเล่น เล่นแต้มให้มันได้แต้มเกินเยอะๆนะทุกคน เพราะว่ามัน มันจะเอา มันจะเอาแต้ม แต้มที่เกินอ่ะ ไปเป็น ไปเป็นเงินนะ โอ้โห กูยิงอะไรเนี่ย กูยิงอะไร ใจเย็น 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 แล้วค่อยยิง ปัง อ่า ได้สี่ตัวนะ คุ้ม สี่ตัวขึ้นไปเนี่ยคือกำลังดีนะ โอเค อ่ะ แล้วได้เงินเท่าไหร่ ก็ตามนั้นนะก็ได้แค่นี้ครับ <laughs> สรุปมันเป็นด่านฟาร์มตังค์ดีไหมเนี่ย แต่ผมรู้สึกมันก็ได้ตังค์เยอะสุดเลยนะเอเท่าไหร่แล้วนะเดเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมจะเล่น Snap Dragon เนี่ยผมไม่ควรเอามังกรไป เล่นถั่วน้ำแข็งไม่ควรเอามังกรไปนะทุกคนเพราะว่า ตัวมังกรเนี่ยมันตีเป็น damage ไฟนะแล้วก็ damage ไฟเนี่ยมันจะ มันมันจะละลายน้ำแข็งนะทำให้ ซอมบี้ไม่โดน stun อุ้ยเฮ้ยเนยสามก้อนติดเลยเหรอโหดไปเปล่า โหดไปโหดไป เออ เนยสามก้อนติดเลยอ่ะดูดิ โคตรโหดอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้นาคีฟินมากนาคีอ่ะ เหมือนนัทคีเนี่ยมันจะต้องอัพเวลด้วยปะถ้าเป็นภาคธรรมดานะผมรู้สึก ผมจำไม่ได้ว่ามันต้อง ต้องอัพหรือเปล่า โอเคเขาได้มาเป็นอะไรเอ่ยได้กล่องสมบัติมา อันนี้น่าจะเป็นโหมด Endless นะถ้าที่ผมจำได้ อ่ะจริงด้วยนะเป็นด่านเอเลสนะ เออ ไม่เล่นจ้า จะเล่นด่านธรรมดา อ่าเราก็รับรางวัลนะครับ เล่น เล่นด่านผ่านไปก็รับรางวัลมา ตังมีสองหมื่นหนึ่งละ โอเค โอ้ อันนี้มันให้พืชมาเองนะ เวลามันให้พืชมาเองนี่ ยากเหมือนกัน เพราะว่าพืชที่มันให้มามันกาก กาก กากมาก โอเค เล่นเนยเยอะนะ <laughs> ไม่ต้องเดินกันทีเดียวนะ โอ้ชิต ใช้ระเบิดไปเลยนะในเลน ไอ้พวกหัวถังเนี่ยมันพลังทำลายล้างของข้าวโพดมันมันมันไม่พอนะ โอเค แต่ผม save เชอร์รี่ไว้ตอนกองทัพซอมบี้มาแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ มาเรามาเปิดของขวัญกันว่าในของขวัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ Power Toss โอเคก็ดีเผื่อแบบ ตาไหนมันยากๆเราไม่อยากเสียตังค์ก็ใช้ได้ใช้นะครับ อืมเราว่าเราเลิกเล่นนี้แล้วก็ไปใช้ Snapdragon บ้างดีกว่าเนาะ Snapdragon เนี่ยมันก็ของดีเด้ออย่าไปดูถูกมัน เฮ้ยผมเอา Potato Mine ไปดีกว่า เพราะผมจะเล่นต้นเกมนะเพราะว่า เราใช้ ทันตะวันแฝดเนี่ยมันจะต้องเล่นต้นเกมดีๆ ระยะห่างสามช่องนะครับ จำไว้นะระยะระยะห่างสามช่อง Potato Mine จะเกิดแบบพอดี ถ้าซอมบี้ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะแบบความเร็วระดับปกติอย่างเงี้ย วางสามช่องก็คือ ก็คือโดนแน่นอน อ่ะเราก็เลี้ยงทานตะวันแฝดไปเรื่อยๆกันนะครับ เฮ้ยแล้วผมเอาวันนี้มาทำไมเนี่ยผมเอาบ้องชอยมาทำไม เออเราใช้ Plant Food ให้กับ Snapdragon นี่คือแบบครอบคลุมทั้งเลนเลยนะ ดีจริง ก็คือ damage ของ Plant Food ของไอ้ Snapdragon เนี่ยมันไม่ใช่เบาๆแล้วนะทุกคน แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า ผมชอบใช้บองชอย เรียบร้อยนะครับได้มาเป็น Spike Weed นะครับ แล้วเราก็ต้องเจอตัวกิ้งถังแน่เลย หญ้าหนาม โอเค เอาหญ้าหนามไปด้วย ได้ใช้แน่นอน ผมไม่รู้ว่าตังสองหมื่นแล้วเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะ แต่ผมว่าที่ที่ผมสนใจนะน่าจะเป็นช่องช่องสล็อตเนาะ แปดหมื่นอะที่เราจะเก็บถึงไหมอะ โคตรซีซี ไม่แทบไม่ได้เดินเลยนะ ถ้ามีแบบข้าวโพดกับไอ้สโนพีเนี่ย สโนพีนี่ตัวตัวตัวดีจริงทุกคน ต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้ โอ้โห คุณนุ้งมันยังไม่มา เอามันมันมันทำไมมันปล่อยอย่างนั้นนะ โอเค เราเราก็จะเจอซอมบี้ซอมอ่าจดหมายเอ้ยไม่ใช่จดหมายเป็นแผนที่ที่ซอมบี้พกมานะครับไม่มีผลเลยเลย คือของที่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย อืมมีการกันตัวด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ day แปดแล้วปะ เออ ใช่ อันนี้ day แปดแล้วนะครับ ถึงว่ามาเจอกันตัวแล้ว โอ๊ย อืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้กุญแจด่านคาวบอยโอ้ย World Cowboy มาแล้วนะผม Wild West Key อืม แต่ว่าเราขอเล่นอันนี้ให้ให้ให้มันแบบไม่ไหวก่อนแล้วเราค่อยไปคาวบอยแล้วนะ โอเค แล้วเราก็ปลดล็อกคาวบอยแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกันไหมว่า Wild West เนี่ยมัน มันมีพืชอะไรแจกบ้างนะครับ อ่า ตัวแฝดนะครับปกติ อันนี้ปกตินะ ถั่วตด อันนี้ก็ปกติ Lightning Lead ก็ปกติ เมลอนพอปกตินะครับ ก็มีที่รักษาวานัทนะ อันนี้ก็เป็นกล่องวานัทปกติเลย แต่ต้องแข็งปกติ อ่า อันนี้นะครับ Tumbleweed นะครับ อันนี้เหมือนจะแบบกิ้งกิ้งใส่ซอมบี้แล้วซอมบี้จะตาย หรือไม่ก็โดน stun Automato จะแบบชาร์จพลังนะครับ แบบช้าๆนะแล้วก็ยิงเป็นเลเซอร์ออกไปชู่นำในเลน อืม ไอ can be made more powerful by planting multiple tomato ก็คือถ้ายิ่งวางเนาะถ้าถ้ายิ่งถ้ายิ่งวางกันเยอะๆมันก็จะยิ่งแรงนะยิ่งเก่งขึ้น อ่าแล้วก็ mod นี้นะครับจะแบบว่าจะมีอีเวนต์หนึ่งขึ้นมาคือ Yeti Spot นะครับผมเหมือนเราได้แบบว่าตรวจพบเยตินะครับ ให้เรียกเราไปสู้นะครับ เรียกเราไปตีเยตินะครับอ่ะเราไปดูกันเลย เหมือนถ้าเราฆ่าเยติเนี่ยมันจะได้รางวัลเลยนะทุกคนเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้รางวัลอะไรเอ่ย นี่ไงเยติมาแล้ว โอเคเยติตายนะเยติจะมีตัวเดียวนะทุกคนในในหนึ่งด่านนะ ถ้าเราฆ่ามันไม่ตายเนี่ยมันหนีได้ด้วยนะเยติต้องต้องรีบฆ่านะแนะนำไม่ใช้เป็น repeater ใช้ plant food ใส่มันก็ตายละ ปึ๊บ อ่าด้วยพลังนะครับ ผมว่ามันอาจจะมีรางวัลอย่างอื่นบ้างนะครับเช่นแบบพวกเพชรพวกเงินอะไรพวกนี้นะครับ พวกเพชรพวกเงินพวก skin อะไรพวกนี้น่าจะมี โอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะเราก็พามาดู อีเวนต์เยตินะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เล่นด่านสวนสลัดไปแปดด่านนะครับก็เล่นกันมาค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วเราพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้า เราก็จะได้ spring bean นะนะทุกคน โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย